สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่สุภูสุคนจ้า วันนี้บ่ได้เขาโคกเขาป้าข้ามมันพี่น้องวันนี้สิลงทง ไปหาเบิ่งเก็บเห็ดขมอยู่ข้าเนาะค่ะเนาะ ลงเลาะหาเห็ดผึ่งขม ชมทงไห้ทงหน้าเด้อพี่น้อง เขาเขาเจ้างามคัก ท้องฟ้า ช่วงบ่ายๆฝนยังสิมาค่ะพี่น้อง <laughs> ไปกับลูกน้อง ต้องตกกับน้องสาวมื้อนี้ค่ะ สมุนมานำสาม ตัว <laughs> วนวน มาคักกันเลยลงทงลงท่า บรรยากาศทงไห้ทงหน้า ไปยังยังยัง เร็ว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  พี่น้องลงทง ทาน้ำกันค่ะ วันนี้ว่าได้ เขาป้าเขาโคกแล้วค่ะ พาลงไปเบิ่งเห็ดขมค่ะพี่น้องทงไทยทงหน้าเขานี่แหละค่ะ โอ้สิมีเห็ดเกิดบ่ สองเห็นเอ่ยเป็นว่ามีเห็ดกำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย ยางมาราธอนค่ะหาเก็บเห็ด ไปค่ะไปลุ้นน้ำกันค่ะ ป่าหญ้าป่าหญ้า อ่ะพอเราพี่น้องอุ้ยเห็ดไหม หลายค่ะ ดอกน้อยๆค่ะพี่น้องมึง นี่ นี่ค่ะพี่น้องโอ้หน่อยแห้ง แต่พวกนี้พ่อเอาอยู่ค่ะ โอ้ เนี่ยกำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ก็มีประดาเอาอยู่ค่ะ ว้าด เอ๊ะ สมีเอาได้อยู่เอาหน่อยๆมาเก็บมือหลัง ว้ายว่าจะเอาอันนี้ไงก็ได้ ว้าดดอกหน่อยพี่น้องค่ะ โอ้นะ โอ้นะ เอาที่เก็บได้เนาะค่ะ อืม หน่อย เล็กๆไม่ใหญ่ มู อืม กำลังงามๆเลยค่ะ สำนีอย่างกรุบๆดีค่ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้สมุนสมุน เนี่ยลูกเนี่ยโอ้ยหักหักหัก ไปไปไป โอ้ ดอกงามๆจ้าเบิ้ง ไปเลยไปเลยไปเลย จะเป็นเนาะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวไม่อยู่ จะเป็นนายสมุนของพี่น้องเอ้ย โอ้สองดอกหนึ่ง ลูกมือพี่น้องกากซากเลยคุณ อุ้ย นี่น้ำนี่ยำกรุบกรุบดี ปูหน่อยเอาไว้ให้แม่ใหญ่ค่ะ หลังเขามาเอาใหม่ นี่ นี่ เบิ่งแม่พี่น้องกำลังขึ้นเบิ่งแม่ กากซากเลย เอาตัวนี้ ไม่ได้เอามีดมานำเด้อค่ะพี่น้องเราไปตัดอยู่เฮี้ยนขามัน พาดพี่น้องหรือเปล่า อุ้ย กำลังขึ้น เพียบเลย อืมไม่น้อยนี่ป๊าดเพีย เพียเพีย โอ้ยโอ้ย พี่น้องเบิ้ง ตะมุตะมิโอ้นะ โอ้นะ กำลังขึ้นกำลังขึ้นจ้า อุ้ยอุ้ย นี่ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนอุ้ยดอกงามๆค่ะพี่น้อง นี่ก่อน ว้ายดอกน้อยกัน เต็มเลยค่ะ อันนี้คือไปตัดขาที่บ้านเลยค่ะพี่น้องฝนที่มาตกข้ามก่อน โอ้ แม่เจ้า ตัวนี้เอาได้ตัวนี้เอาได้ ตัวนี้เอาได้ ตัวนี้เอาได้ ตัวนี้เอาไม่ได้ ขุดกำลังขึ้นค่ะพี่น้องเต็มเลย ว้าว เดี๋ยวมาแล้วก็มาเอาค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ตกไว้ เอา นี่ กรุบกรุบกรุบ ดอกหน่อยเพิ่นกำลังขึ้นค่ะ ค่ะ เออ น่ารักมากค่ะ อยู่ริมน้ำอุ้ยสวย ที่ออกอยู่ริมน้ำ นี่อู้ ดอกงามจังเลย เก็บ เก็บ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  ได้แล้ว อู้ดอกงามครับพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วก็จะพ่อแกงแล้ว ว้าพี่น้องฟังคล้องพี่น้อง บึ้งบึ้งบึ้ง คุณ คุณนะ ว้า <laughs> จะไปจีลงไปเอาได้สั้นแท้ คุณคุณยังไหล อืม ก็จีลงจังไดนะเนี่ย ลงมาได้ก็ต้องลงนะพี่น้อง อู้ อู้ ป๊าดลงมันเลือกแห้งหลาย ดอกน้อยๆอุ้ย เก็บก้อนเก็บก้อน ตะมุตะมิ กำลังออก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาดอกนี้ไงเหรอ ดอกน้อยๆเพิ่นเอาไม่ได้ดอกพี่น้องโอ้ย เอาขึ้นจังไดล่ะบัดนี้ นี่ โอ้ย ออกกับออกอยู่ริมๆนี่ล่ะ ไปย่านคนตกน้ำเนาะ น้องกำลังออก อือหือ งำพ่อกุบกุบ งำพ่อกุบกิ๊บกุบกิ๊บ ทำนี่ละพี่น้อง ทางพุ่นก็เก็บทางพุ่น <laughs> เอ้ย ใช่ฝนมาน้ำมาแล้วพี่น้อง เป็นคลองแล้วน้ำ บรรยากาศ เช้าเช้าอุ้ยปลาบ่อน ยี่ปลาบ่อนปลาบ่อน โอ้ยโอ้ย ว้าดพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ ตะมุตะมิตะมุตะมิ นี่ สวยๆเลย โอ้แต่แกงหวานค่ะ สมซื้อเห็ดเผึ่งขม แกงหวานครับพี่น้องหวานหวานขมขม ว้าว โอ้ย ตาผ้าปิว น่ะ ได้แล้วค่ะ ไปได้แกงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาตัวนี้อีก โอ้ มาตอนนี้กำลังออก อืม สวยสวยสวย อุ้ย ไปเด็ดขาอยู่เงี้ยค่ะพี่น้อง เราเก็บฝนสีมาก่อน แล้วอีกแล้ว อู้หลายหลาย คุณค่ะ ออก ก็ต้องออก โอ้ออกรีบน้ำหัวซักหัวขวมมานี่ละ <laughs> อืม น้ำค่ะ โอ้ดอกคุณอยู่ตามแท้ หัวสักซะเนาะกลมลงมาพี่น้อง เออปึ๊บ นี่ <laughs> หัวสีสัก กำลังงามๆเลยค่ะ โอ้ พูน นี่ คาดมากนี่ โอ้ย ย่านตกน้ำ <laughs> มันสั้น โอ้ยโอ้ ขาดขาด ตัวนี้ตัวไว้อันน้อยๆ ตัวนี้เอาได้ ตัวนี้ ไปแล้วค่ะตามคล้องไปเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหัวสัตว์ค่ะเนาะ เหนียบก่อน โอ้ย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  โอ้ข้างล่างลงไปเอาบ่ได้เด้อข้างล่าง เออ เป็ดจังไดฮะเนี่ย โอ้ โอ้โห ใส่กระตา อุ้ยอยู่ฟังคุณค่ะ อุ้ย เอาดอกยานตกน้ำ <laughs> เอาดอกยานตกน้ำ โอ้ งามๆค่ะ พออีกแล้วค่ะพี่น้องพออีกแล้ว นี่ งามๆเลยค่ะ โอ้สิ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิโอ้ โอ้ยดอก นี่ค่ะพี่น้อง ปุปุปิปิเนี่ย อืม นี่ โอ้เอานี่ ดอกเห็ดไหมพี่น้อง สะอ่อนค่ะ โอ้ สวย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  ตัดขาอยู่บ้าน โอ้งามคัก นี่ อยู่นี่ ฮัด ของมาสั้นเถอะพี่น้อง งานตกคลอง เพีย แดดใจวายอยู่เพีย นี่ นี่ โอ้ จะได้เมบเอาเด้นี่ อย่าตกเด้ออย่าตกเด้อป้าดหลาย มอสักตรงนี้บุคุ้มค่าได้นี่ <laughs> หากินยัง โหดคัก พูดนะ จะได้นอนเมบเอาตัวนี้ โอ้ตรงนี้ พี่น้อง กล่องก็ได้ ดอกน้อยเอาไว้ก่อน ดอกก็กินนี่ล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกลงคลองเด้อ ค่าดิ เนี่ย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 มันจิ <laughs> มันจิหัวทิ่มพี่น้อง สองดอกนี่ ดอกน้อยหลายครับ ไปมือหลังมาเก็บไหมพี่น้องโอ้ โอ้ ข้าก็ได้หัว หมดแดงกับพ่อหมดแดงอุ้ย อุ้ยกัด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  กัด แม่ อุ้ย หมดกัดหมดกัด หลายๆแล้วค่ะ มาโต๊ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวฝนมา นี่ เกิดอยู่ขวยมดแดงวะนี่ นาย เกิดอยู่ขวยมดแดง อู้ ตะมุติมิ อืมกำลังเกิด ตะมุติมิ ว้าว สวยสวย สวยมากสวยมาก ตัวนี้ปิดไว้ โอ้ดอกงามๆค่ะพี่น้อง เออ ดอกสวย โอ้ยหมาจากเมียบ้าน เอาจุ่มนั่นไหม
ซองเขาหีกัน
มาเอาจุ่มนั่นแน่นั่น
สีเดียวกัน สีเดียวกันก็ใบตอง
ไปเก็บเอาจุ่มนี่เนี่ยลงมาได้ จุ่มนั่น จุ่มนี่จุ่มนี่จุ่มนี่ เอามาไปเอาจุ่มนี่น้ำเนี่ย
เจ้าของมันโทรมาตามมึง
โอ้จุ่มนี่งามค่ะ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ยจุ่มนี่ จุ่มนี่ไหม โอ้ยสามสิบดอกพอละจุ่มนี่ ตัวนี้ก่อน โอ้ยพี่มันลีอยู่ในพี่พี่น้อง เนี่ย โอ้ย เอาตัวนี้ก่อน ดอกเห็ดไหมคะโอ้ยยุง อืม เดี๋ยวเฝ้าตอมกันยุงเก็บเห็ดก่อน นี่ เนี่ยดอกหน่อยมัน โอ้จุ่มนี่ เออเออขึ้นมาเป็นเงาเลย ตรงนี้พี่น้อง อู้ กระตาตัดขาอยู่บ้านเฮา อืมโอ้พี่ละพวกนี้ เนี่ย คน พี่น้อง อืมเป็นกำลังขึ้นงามๆนี่ค่ะ พอแกงพอแกง จ้อย เดินหาน้องก่อนโอ้โอ้ฮักค่ะฮักก่อนมานี่ อืมอืมอืม อืม นิดหน่อยไหมหลังไม่เก็บไหม อืม เอาดอกใหญ่ดอกน้อยไว้ให้ละ เนี่ย ไปกินได้บ้านเดี๋ยวคนโอ้ดอกน้อยหลายค่ะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ ทางนี้ ว้าดอกว่ากุบกับกุบกับ โอ้ยพวกนี้ มีทุกหย่อมหญ้า โอ้ดอกน้อยเพื่อน ดอกน้อยเพื่อนอ้อมอันนี้อยู่ อืม โอ้ โอ้ในกอหญ้าโอ้ยในกอหญ้า แต่ดอก พอกิน ดอกเล็กๆเราไม่เอา แม่ เขียวกุบกุบกุบนี่เราเอา นี่ โอ้ ปุติปิตัวนี้น้อยปกไว้ เอาตัวดอกง่ายๆ นี่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้น พ่อกินอะไรก็เอา กำลังเกิดค่ะ น่า ปูติปิ ค่ะ อืม ดอกมะเลือเลย ดอกนี้ ดอกนี้ก็มะเลือเลย โอ้ ดอกนี้ก็อยู่นี่ โอ้ หัวหลุดหัวหลุด อยู่ไหนอีก อยู่ที่ไหนอีก มันสีหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ฮ่าได้หลายแล้ว โอ้ พอกินแล้วค่ะพี่น้อง ดอกน้อยมันหลายเนาะค่ะเนาะเอาแค่ที่เอาได้นี่นะคะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่งามคัก ค่ะ พอได้กินได้อยากค่ะพี่น้อง ตะปุตีปิ อ่ะคลิปนี้ก็ประดับฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ลาอยู่ค่ะ ก็ได้แกงแล้วค่ะเนาะ ดอกมาก ค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าดาในด้วยจ้า เก็บเห็ดไปเครื่องต้าแล้วค่ะพี่น้อง ตะปุตะปิ ค่ะสวัสดีค่ะ